สวัสดีครับคุณดูวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Josey X9 ในคลิปนี้พี่ก็ได้เข้าร่วมงานแข่ง Gino เอ็กซ์ วัน Cup ครั้งที่ สาม ก็จะมีหลาย ๆ ทีมเข้ามาร่วมค่อนข้างจะตึงมาก และทีมเราก็คือทีมแปมวัดดวงนั่นเองนะครับ ซึ่งทีมของผมก็จะมีลูก้าแปม แล้วก็น้องอีกคนนะฮะ มาดูกันว่าตัวฮาของ map จะได้เข้ารอบหรือเปล่า หรือจะตกรอบกันแน่ มาลุ้นกัน ฝากกระทืบไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราแก๊งจอแจ๊ด้วยนะครับ ไปลุยกันเลย อันนี้เราได้เชื่อมจิตกันยัง
เออเชื่อมจิตก่อนเชื่อมจิตก่อน
เอ อ
เชื่อมจิตผมเชื่อมละมา
เดี๋ยวพี่ใช้เอ่อธนูก่อน จะต้องมีคลื่นพลังนะ
กลัวโดนสะกิดหัวเนี่ยผมกลัวมากเลยอ่ะถ้ามีตี้ไหนมามามางัดมางัดตี้เราทำไงเนี่ย
หืมเราก็งัดเลย จะไปกลัวเหรอ
โอ้พี่โจโหดจังว่ะ
อยู่ซ้ายมีคนนะพี่
เออธรรมดาอยู่แล้วอืม
เอ้ยมีคนมีมีตี้หนึ่งว่ะ
มีตีหนึ่ง
เอาไหมเล่นไหมเล่นไหมเล่นเลยไหมเล่นเลยไหม
ของพร้อมหรือเปล่า
เล่นเลยเล่นเลยผมว่าเล่นเลย
เอาดิ
แต่ของยังไม่มีมือเลยนะของยังไม่มีมือในมือเลยนะ
เล่นเลย
เออ
ออกซ้ายปะออกซ้ายไปออกซ้ายไปหน่อยออกซ้ายไปหน่อย
เลือดมีสอง
เอาไงเอาไงใครจะนำเบอร์ไหนจะนำเบอร์ไหนจะนำ
มาดิลูก้าเนี่ยเบอร์สองดูเบอร์สองดูเบอร์สองเล่นดูเบอร์สองเล่นเล่นตามนักแข่งนักแข่ง
โอเคออกซ้าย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 งั้นน่ะ
ตัวนี้นักแข่ง
เราต้องเป็นหนึ่ง
เออโอเค
บอกเลย
เดียวใจกันเราต้องเป็นหนึ่งเดียวใจกันครับคุณ
โอเค โอเคโอเคกำลังไป ผมกำลังไปครับผมกำลังไปครับ
แข่งครับ กันครับ
ตัวนี้นักแข่งเลยตัวเนี้ยเดินตามนักแข่งได้เลย
ใช่หรอครับ
นักแข่งนอกลีกอ่ะตัวเนี้ยมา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 เดินมาเป็นตี้เลยเราอ่ะ
อืม
Yes Yes sir
เต้นเต้นเต้นเปิดเปิดดูเรือเต้นเต้นเปิดดูออกดูดูเรือให้หน่อยเต้น
ได้เลย อันนี้คือเราจริงจังนะครับ
มีคน
เราจริงจัง
มีคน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 
เกือบดาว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 หน้าผมอ่ะ
มาร์กหน่อยดี
ขอคิดหน่อยครับขอคิดหน่อย
เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงห้องไอไอบอลขาวๆเนี่ยพี่
ทิศหน่อยโอ้ โอ้โหเร็วจัด มันรู้เร็วจัด
โอเคไม่มีสโคปอ่ะทุกคนแล้วระวังเราโดนหลังเข้านะกลัวโดนหลังเข้านี่แหละ
เออว่ะ หลังเข้านี่ชิบหายเลยนะ
โอ้
อุ้ย เอ้า โอ้โห เรียบร้อย แปมวัดดวงกู
โคตรไว
เกือบดาวเกือบดาวมีคนถอยได้ไหมน่ะ
ผมระวังดูหลังเข้านะครับ
ข้างๆอีก
เพื่อน เชียร์เพื่อนเชียร์เพื่อน
เดี๋ยวไปชุบพี่เดี๋ยวไปชุบ
โอเคครับผม
เอออือหือเกาะหายเลย
จะคิดเราแล้วเหรอ
เฮ้ย ยิงมันไม่ได้เลยเหรอ เกินไปเปล่า
โอ้ยแรงมาตาแรกผมแตกก่อนเลยได้ไง
ยิงช่วยหน่อยยิงช่วยหน่อย
เห็นแล้วแล้ว
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
สวย
ไหวผมขอดูสเต็ปพี่โจโจ้ดิ
ยังไง
อุ้ยเกือบดาวเกือบดาวเกือบดาวเกือบ
ตาย
โอ้โหเกือบดาวอยู่
ดาว
เฮ้ยทุกผมมาผมลงไหนดีผมลงไหนดีมาลูก้าดาวเชี่ย
เต้นเต้นเต้น
ลงไหนดีวะ เพื่อน
ลงไหนไม่รู้เลยไปไปไกล
โอ้โหโดนช้านะ
โอ้
ไปหาลงเหยียบเหรียญหน่อยพี่เอาเหยียบเหรียญหาเหยียบเหรียญเลย
จบแล้ว ไหนสเต็ปแปมวัดดง ไปไปเก็บปืน
มาครับแบบว่าโดนคิวที่สอง
ต้นออกขวาเลย ไม่ได้ยินเสียงเท้าเว้ย เหยียบเหรียญเหยียบเหรียญเลยไปหาเหยียบเหรียญก่อนอย่าเพิ่งฟาร์ม
ตรงไหนวะเหยียบเหรียญเนี่ยมีปะข้างนอกเขายังไม่ได้ฟาร์มด้วยซ้ำ
พี่แอมหาเหยียบเหรียญเลย
เขารีบฟาร์มรีบไปนั่นน่ะ
ขวามือเหรียญเหรียญอยู่ขวามือพี่แปมพี่แอมชุบได้เลยสี่ร้อยก่อน
อ๋อเข้าไปหอนาฬิกา
หอดูดาวหอดูดาว
เออหอดูดาวพูดผิด
ได้ ดีปะ
ชุบในตู้ชุบในตู้นี่ใน
แปมมีห้าร้อยนะตอนเนี้ย
เอากับพี่เอากับผมมาไหมครับ
ไม่ตอนนี้สี่ร้อยมันยังชุบได้อยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่หมายถึงซุปสองคนไง
อ๋อ
อืม
ชุบทีละคนก่อนนี้ปะ
เอากับผมไหมเอาผมไหม
พี่แอมค่อยวิ่งขึ้นมาชุบเนี่ยวงมันจะจบแล้วเนี่ยมันมันต้องชุบหกร้อยนะถ้าวงนี้จบอ่ะ
เออโอเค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 
โอ้มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหรอ
ใช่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 
ซุปเลยซุปเลยซุปเลย
ชุบเลยชุบเลยชุบเองเลย
ผมอยากไม่พอไงผมก็เลยจะดรอกไปเพื่อน
ห้าร้อยไม่ไม่ไม่ซุปตัว
อ๋อห้าร้อยว่ะ
ที่ถูกถูกไง คน
โอ้จะรั่วว่ะจะรั่ว
ชีวิต
เออ
ว่ะ
รัก
โอ้ยแต่วัดดวงเนาะ จะรั่ว
มีไปไหม
<laughs> ผมบอกแล้วให้คุณเล่นนาคอสเวลาที่แบบเล่น Free Fire อ่ะเออนาคอสผมบอกคุณอยู่
นาคอสนาคอส
คุณไม่ฟังอะไรเลย
ที่วัดดวงเราจะไม่ตายครับจำไว้
อืม
เดี๋ยวถ้าถ้าถ้าตานี้เราเราได้ห้าคิวผมจะพาไปเลี้ยง เอ็ม เค
เย็ด
กูอยากชอบเลย ไอ้
<laughs> มีอัดฉีดด้วย
อาชีพวะอาชีพวะ
พูดจริงด้วยครับพูดจริงครับพูดจริงครับผมขอตังค์ไปละ
เต้นปะเฮา เต้นปะเฮา เดินยิงเลยมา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 เบอร์สามอ่ะเบอร์สามพี่โจมาพี่โจมาเดินกันมาเลยเราเดินเดินเดินกันเลย
โอ้โหของอะไรไปยังไม่ได้เลยขอฟาร์มแบบแป๊บหนึ่งก่อนโอ้โหไปตรงนู้นเลยเหรอ เพิ่งดูนะเนี่ยไปกำลังไปกำลังไปวิ่งไปอยู่ครับวิ่งไปอยู่ครับ
เมื่อกี้เราเราเสียเปรียบมากเลยเนาะเมื่อกี้เนาะใช่ไหม
อืมใช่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 คนละมุมกันเลย
ใช่ปืนไม่พร้อม
เล่นเล่นแถวนี้เลยเล่นแถวนี้เลย
แหว
ไม่มียาไม่มียงไม่มียาเลยอ่ะ
น ปุก ตายลงมา
อย่าว่าโถเว้ย
<laughs>
พี่โจก็รีบโพส
ไหนตันดับเบิลยู ดี ดับเบิลยูดี ครับ
ผมเว่าหยอกซื้อ
ครับพี่โจครับ
เออ
เอาไงดีวะมุม มุมก็ยากอยู่นะมุมเนี้ย
เอ้ยเล่นมุมนั้นได้อยู่เล่นมุมนั้นได้อยู่เนาะ
นี่เขาจะไม่ดีกว่าหรอ
ไม่ไม่ไม่เราค่อยๆเล่นดีกว่าถ้างั้นอ่ะตอนแรกเราวอร์มมือก่อน
โอ้โหของแบบไม่มีเลยของไม่มีเลย
ตอนนี้ตึงอยู่นะ
ลองมันหนีตามเรามานะ
มีคนมีคนมีคนยิงอันนี้มีคนยิงอันนี้มีคนยิงอันนี้หลังเราอะรอรับเลยรอรับเลยมีคนนะมีคนนะระวังหน้าพี่โจมีคนนะ
หืมโอ้ยมีคนมีคนมีคนจริงด้วยตรงขอบวงอ่ะ
กี่ตัวกี่ตัว
เห็นตัวหนึ่งเห็นตัวหนึ่งมันโผล่หัวมา เดี๋ยวจะ mark ไม่ไม่ต้อง mark ก็ได้ทิศประมาณหนึ่งหกห้าหกห้าทิศ
หนึ่ง
S นั่นแหละแถวแถวนั่นแหละหนึ่งหกห้าเห็นอยู่
เปลี่ยนปืนไหมเปลี่ยนปืนไหม
เป็นเป็นเป็นเรื่องขอขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยขอเอ็กแปดหน่อย
ทิ้งปืนมาทิ้งปืนมา
เอ้ยมันมันอ้อมมันอ้อมมันอ้อม เอส ดับเบิลยู เอส ดับเบิลยู ไปบ้านแดงแล้ว
โอเคโอเค
ตัวกี่ตัว เอ ดับเบิลยู ทั้งผมเหรอ
สองสองตัวเห็นสองตัว
เฮ้ยมันเปิดโดนมันเปิดโดนมันเปิดโดนมายิงโดนทิ้งหน่อย
อืม
มันอ้อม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 ระวังนะ
มันอ้อมอยู่มันอ้อมอยู่จะจะให้ยิงไหม
มันอ้อมมาแล้วเว้ยมันอ้อมมาแล้ว
ยิงเลยยิงเลยเปิดได้ถ้าเจอก็เปิดเลยถ้าเจอก็เปิดเลยเล่น
นี่ไง mark ไปแล้ว
พี่โจ สวยพี่โจสวยเล่นเลยเล่นเลย มันอยู่นอกวงอยู่นอกวง มันเสียเปรียบเรา
เพื่อน
อืม
เจ็บมากเจ็บมากตัวที่ผมยิงเมื่อกี้เจ็บมาก
โป้งเน่ง เดี๋ยวเราเราไปใกล้ๆกัน ดีกว่าวะ
ใช่
เดี๋ยวได้ชุบทันนะ
ผมไม่อยู่ผมไม่อยู่
นะผมมีสองนะผมมีสองช่วยหน่อยนะผมมีสองเลย
โอ้โหไปอยู่ไปอยู่
ยิงช่วยหน่อยยิงช่วยหน่อยยิงช่วยหน่อย
ไปอยู่ไปอยู่เนี่ยมาสามแล้วเรามาสามแล้วตรงเนี้ย
อยู่ไกลๆอยู่ไกลๆไม่ต้องมาไม่ต้องมาใกล้ไม่ต้องมาใกล้ยิงยิงโค้งไม่กันยิงโค้งไม่กัน
โอเคโอเคโอเค
แม่งเอ้ยไม่โดนสักนัด
มันเข้าบ้านน่ะ
ใช่มันเข้าบ้านเหรอพี่
เติ้ลใจเย็นนะ เอ ที เอส นะเติ้ล
ออกไหม
นะเติ้ลเลย
ไปไป เฮ้ยมีอีกหนึ่งตัวนะอีกบ้านหนึ่งอีกบ้านหนึ่ง
สวยเติ้ล เจ็บมากเติ้ลเจ็บมากเติ้ลเจ็บมาก
เจ็บมากเว็บเจ็บมากเจ็บมาก
เออล้ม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 
ตาสองตาสอง
ซ้ำก่อนซ้ำก่อนซ้ำศพ
อุ้ยเชี่ย
ซ้ำศพก่อน
ทำได้จริงไหม
ได้คิวได้คิว
ข้างนอกข้างนอกมี คือคน ทางนั้นมีนะทางร้อยห้าทิศอีอ่ะ
อืมอืม
มาดันมามาดันมาจะเอาเรา
เฮ้ยมันมามันดันมามันดันมาเอสอยู่ตรงรถอยู่ตรงรถต้นไม้อ่ะ
เว็บหลังมาเว็บหลังมา
ตรงถังฟ้าตรงถังฟ้า
โอเคโอเคโอเคลูกศูนย์กระซอง
เอาตัวนี้ก่อนเนี่ยตัวเดียวเนี่ยพี่โจ้เนี่ยหน้าเราเนี่ยตัวเดียวเนี่ย
โอ้โหอยู่ระยะว่ะอยู่ระยะว่ะทุกคนครับ
โอเคเจอเจอละเจอละ
พี่โจ้สู้ๆพี่
ผม
เจอละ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 เห็นละ
อยู่ระยะว่ะทุกคน ตรงไหนมีอีกอ่ะ ตรงไหนมีอีกครับทุกคนครับ
อุ้ย ขวามาอีกอ่ะ
โหเอายากว่ะ
เพื่อนเลย
ยากแล้วว่ะ
ผมมาว่ะเพื่อน
ยากแล้วว่ะเราโดนดักวงว่ะ
พี่เห็นมันอยู่
เอาไงดีเข้ายังไง
มันวิ่งมาวิ่งวิ่งมาสองตัวนะสองตัวสองตัวอุ้ยโดนหัว
โอ้ยากยากยาก ทางขวา ขวาไปเลย
โอ้โห คมจ้าด
เตรียมเอาขวาไปชุบเพื่อนเลยเก้าร้อยเหรียญชุบได้อยู่ชุบได้ชุบได้คนนึง
พี่ไม่รู้ว่าเมื่อกี้มันพากันตายหมดนะถ้างั้นออกแล้ว
ไปหน้าผมปะ เฮ้ยไปยังไงดีวะพี่
ไปเนี่ยลงรถเข้าลงรถเข้าลงรถอย่าไปฝั่งนั้นอย่าไปฝั่งนั้น
อุ้ยมันเห็นแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย วู้ เฮ้ย ทำไมมันเล่นปืนพวกนี้วูดสเปกเกอร์มันตึงเหรอเดี๋ยวนี้
ใช่ครับมันเมตาใหม่ครับคุณ
เอา ก็ไม่บอกถ้างั้นผมก็จะหยิบงั้น
เป็นไงบ้างครับคุณดูในการแข่งครั้งนี้ ทุกคนก็น่าจะไม่ถูกใจเพราะว่าล่วงกันง่ายเกินนะฮะ โอเค ถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อยากดูคลิป อี พี ต่อไปก็คือกดกระดิ่งกดติดตามไว้นะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปเลยละกันเนี่ย กดตรงนี้เลยนะครับ พี่ขึ้นไว้ให้แล้ว ไปดูคลิปต่อไปเลย